นโยบายโฆษณาชวนเชื่อ หลอกให้พวกเธออยากได้อยากมีอยากเป็น สรุปผลออกมาใครรับ เราโดนเขาหลอกเขาล่อให้ไปทำ เราเป็นเครื่องมือของเขา เราอย่ากางแขนไปปกป้องอะไรมากมายกับนักการเมือง มันหลอกเรา
เรียกว่าออกมาแสดงความคิดเห็นดึงสติชาวเน็ตอยู่บ่อยครั้งสำหรับหนุ่มตุ๊กตุ๊กบันเทิงศิลป์ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มตุ๊กตุ๊กออกมาดึงสติสังคมโดยจี้จุดประเด็นของการทำหน้าที่เพื่อนที่ดีมากแต่ลืมหน้าที่ลูกพร้อมบอกว่าสำหรับบางคนซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อนซื้อของขวัญแพงๆให้เพื่อนแต่พอพ่อแม่ขอเงินค่าปุ๋ยค่าไถนาบอกว่าไม่มีสมัยใหม่ไม่เน้นกตัญญูเน้นความสัมพันธ์แบบเพื่อนเน้นความสุขในโลกจอมปลอมเน้นความสุขจากวัตถุให้ค่ากับการกินการเที่ยวข้าวของเครื่องประดับของนอกกายแต่ไม่ให้ความสำคัญกับผู้มีบุญคุณพร้อมแนะว่าควรทำหน้าที่ลูกที่ดีบ้างไม่ใช่ทำแต่หน้าที่เพื่อนที่ดีหรือหน้าที่สามีภรรยาที่ดี
ซื้อเหล้าเลี้ยงหมู่ ซื้อเหล้าเลี้ยงพวก ซื้อของขวัญแพงๆให้เพื่อน พ่อแม่ขอเงินค่าปุ๋ย ค่าไถนา จ่มว่าซั้น มีนะ สมัยใหม่ ไม่เน้นกตัญญู เน้นความสัมพันธ์แบบเพื่อน เน้นความสุขในโลกจอมปลอม เน้นความสุขจากวัตถุจากสังคมตอแหลสังคมหลอกลวง อืม ให้ค่ากับการกินการเที่ยว ให้ค่ากับข้าวของเครื่องประดับของนอกกาย แต่ไม่ให้ความสำคัญกับผู้มีบุญมีคุณ บางทีเนี่ย วันเกิดพ่อแม่เนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำ พ่อแม่เจ็บพ่อแม่ป่วยไม่รู้เตรียมเงินสำรองไว้หรือยัง เธอไม่ต้องส่งเสียพ่อแม่ทุกเดือนหรอก แต่เธอต้องมีเงินสำรองไว้สำหรับให้พ่อแม่เวลาพ่อแม่เจ็บพ่อแม่ป่วย
ล่าสุดหนุ่มตุ๊กตุ๊กออกมาดึงสติเด็กยุคใหม่อีกครั้งเพราะมองว่าเด็กรุ่นใหม่ใช้ชีวิตไม่ระวังก็ตกเป็นเหยื่อนักการเมืองนโยบายโฆษณาชวนเชื่อหลอกให้พวกเธออยากได้อยากมีอยากเป็นสรุปผลออกมาก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไม่ได้อยู่ในประเทศจะไปโทษคนที่มาเอาความผิดกับเราไม่ได้เพราะความผิดมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราเพราะเราไม่ระมัดระวังไม่ใช้สติปัญญาโดนเขาหลอกล่อให้ไปทำคนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เป็นห่วงเรา พร้อมบอกว่าไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากอายุอยู่ไม่ถึงร้อยปีใช้ชีวิตระมัดระวังรู้กาลเทศะอยู่ในกฎในเกณฑ์ของตัวเองไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นพออย่ากางแขนปกป้องอะไรมากมายกับนักการเมืองพร้อมปิดจบว่ามันหลอกเรา
ใช้ชีวิตไม่ระวังก็ตกเป็นเหยื่อของนักการเมือง นโยบายโฆษณาชวนเชื่อ หลอกให้พวกเธออยากได้อยากมีอยากเป็น สรุปผลออกมาใครรับ ก็ตัวพวกเธอหนีหัวซุกหัวซุนไม่ได้อยู่ในประเทศ จะไปโทษท่านไม่ได้ ไปโทษคนที่มาเอาความผิดกับเราไม่ได้ เพราะความผิดมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา เพราะเราไม่ระมัดระวัง เราไม่ใช้สติ เราไม่ใช้ปัญญา เราโดนเขาหลอกเขาล่อให้ไปทำ เราเป็นเครื่องมือของเขา ที่โดนเขาหลอก คนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่ญาติพี่น้องเราที่คอยเป็นห่วงเรา แผ่นดินตัวเองก็ไม่ได้อยู่ อืม นี่แหละ เธอไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรมากใช้ชีวิตนะ อายุอยู่ไม่ถึงร้อยปี ใช้ชีวิต ระมัดระวังรู้กาลเทศะอยู่ในกฎในเกณฑ์ของตัวเองไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แค่นั้นเป็นพอ ชีวิตมันก็อยู่ได้ ใครผิดมา มันเรื่องของเขา เราอยากกางแขนไปปกป้องอะไรมากมายกับนักการเมือง มันหลอกเรา ใช้ชีวิตไม่ระวังก็ตกเป็นเหยื่อของนักการเมือง นโยบายโฆษณาชวนเชื่อ หลอกให้พวกเธออยากได้อยากมีอยากเป็น สรุปผลออกมาใครรับ ก็ตัวพวกเธอหนีหัวซุกหัวซุนไม่ได้อยู่ในประเทศ จะไปโทษท่านไม่ได้ ไปโทษคนที่มาเอาความผิดกับเราไม่ได้ เพราะความผิดมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา เพราะเราไม่ระมัดระวัง เราไม่ใช้สติ เราไม่ใช้ปัญญา เราโดนเขาหลอกเขาล่อให้ไปทำ เราเป็นเครื่องมือของเขา ที่โดนเขาหลอก คนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่ญาติพี่น้องเราที่คอยเป็นห่วงเรา แผ่นดินตัวเองก็ไม่ได้อยู่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ